ทางหนูใหญ่เหรอครับอยู่นี่ โอ้เอาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วตัวแรกครับผม นี่ มาแล้วตัวเห็นแล้วครับเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วแต้มที่สองมาแล้วครับบัดนี้ โอ้ ท่านตายแล้วครับเด้อ มาจอดอยู่นี่ โอ้สวยงามอยู่ครับพี่น้อง นี่จะเป็นหนูผูกันครับ บ่ทันตายแล้วครับพี่น้องเด้อ แต้มที่สี่ครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับเด้อ สวัสดีพี่น้องทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศทุกท่านนะครับเนาะ ที่กำลังรับชมทางบ้านหรือที่ทำงานนะครับพี่น้องเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับผมวันหยุด พาพี่น้องออกมาหาในอยู่ต้องกินคือเก่าครับพี่น้อง กลับมาใส่บ่วงคือเก่าครับมื้อนี้ ใส่หนูเด้อพี่น้องเด้อ ไม้ก็ เหลือบ่หลายแล้วครับผม แถวนี้เพิ่นก็เริ่มเฮ็ดนาปังกันสิเบิดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิเหลืออยู่พอได้ใส่อยู่ครับแต่ว่าก็ สิได้ ยอมใส่เอา <laughs> ยัดไว้ครับผมก็ใส่มาก่อนแหละครับพี่น้องหน้าให้หนึ่งผมก็ใส่อัดลงไปหลายเติบแล้วครับ 30-40 ลังแล้วครับพี่น้อง จักสิเป็นจังใดเด้อครับพี่น้องเด้อจักสิหมานบ่หมาน ถ้าบ่หมานก็ถือว่ามาเล่นทงเล่นหน้านำกันนะครับเนาะ แต่ละบ่วงก็เป็นบ่วงดีดเก่าครับพี่น้องลวดเบอร์12ครับผม บ่วงยางเนาะพี่น้องเนาะ พอได้อยู่ได้กินบ่ดอกครับเบิ่งแล้ว ทางหนูก็เก่าๆ เขาเจ้าก็ใส่คักคือกันครับพี่น้อง หมายเขาเจ้าใส่ไว้เขาเจ้าบ่เก็บออกเต็มหน้าอยู่ครับผม มาใส่ขี้เก่าเขาเด้อครับเด้อ แต่บ่หมานก็เพื่อมาเล่นทงเล่นหน้านำกันครับ หากับเขากับน้ำ มาครับพี่น้องใส่บ่วงต่อกันครับผม ให้มันแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มันสีค่ำก่อนครับตอนนี้ก็ ตะเวนค่อยแล้วครับผมออกมาตะเวนจังหน่อย นะครับ ไปครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวผมไล่ใส่บ่วงไปเรื่อยก่อนครับ มื้อเช้าเจอกันทีเดียวครับผม
ครับผมสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าครับผม อากาศเย็นๆครับพี่น้องลมว่อยๆครับผม พาพี่น้องออกมาหาในยุนกินเด้อครับเด้อ มาเลาะยามบ่วงน้ำกันครับ บ่วงหนูใส่ไปหมู่บ้านนี่เนาะพี่น้องเนาะ จักสิเป็นจังไดครับพี่น้องจักสิหมานบ่หมาน จักสิพ่อได้เนาะอยู่เนาะกินยามมื้อเช้าบ่ จังไปเบิ่งน้ำกันครับจังไปลุ้นน้ำกัน บ่หมานจังไดก็ถือว่ามาเล่นทงเล่นหน้าน้ำกันเนาะครับพี่น้องเนาะ มาเอาบรรยากาศน้ำกันครับ บรรยากาศสีลมเย็นๆครับพี่น้องอากาศหนาวครับมื้อนี้ ไปครับผมเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาครับ ไปเลาะเบิ่งบ่วงน้ำกันครับบัดนี้ เช้านี้อากาศโอ้ลมครับพี่น้องลมลมลม เด้อเจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ลูกหลานมาหาอยู่หากินเด้อ หลานมันเด้อ ถือครับพี่น้อง นี่ หลังแรกใส่ไว้นี่เอาเป็นหยัง ขวยหนูโอ้หลายครับพี่น้อง หลายครับขวยหนู หนูถือบ่วงเลยพ่อโตบ่ หลังนี้ลั่นครับพี่น้องตัวบอยู่ครับผม บ่อยู่ เป็นตะถือกครับ หนูก็ได้โอ้ บ่ถือก มาเน่เด้อนี่เอ้ย กับข้าวกับน้ำนุ่มเสาเลยเด้อ ไปลุ้นกันครับพี่น้อง อันนี้ เงียบ ลมหนาวว้อยว้อย ทางหนูใหญ่เหรอครับอยู่นี่ โอ้เอาแล้วครับพี่น้อง มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วตัวแรกครับผม นี่ มาแล้วตัวเห็นแล้วครับเห็นแล้ว มันเตะบ่วงพับออกมาสองหลังครับบางหัน นี่ไงครับตัวนี้ โอ้ตายแล้วโอ้มีหนังมากัดแล้วพี่น้องเลย โอ้ ใส่แตกเลยครับผม ใส่ทะลักเลย ที่มันถือตัวหัวเว้นเด้อพี่น้องเลย มันครับหนูตัวนี้ เป็นไง หนูไงครับ โอ้ยแมวว่ามาขาด หนูผูครับพี่น้องตัวนี้เป็นหนูผูไงพี่น้องเบิ่งครับ เนี่ยโอ้ไงเลยครับหนูโทษไงครับ แต่มันอีหยังมาขาดใส่แตกเลยครับ บ่เป็นหยัง เก็บครับเก็บ อากาศเย็นครับพี่น้อง นี่มื้อนี้แหละครับ สีเย็นๆหนาวๆก็ซุมื้อ ฮะ แต้มแรกแหกหมานมาแล้วเด้อ แต้มต่อไปมาเด้อบัดนี้ โอ้ย นี่ก็ลั่นอยู่ครับพี่น้อง ลั่นอยู่แต่ว่า คือบ่อยู่ จะได้แต่ ยังไงวะ ผมก็บ่ได้เสียบแน่นนะครับก็สิวางซั่นก็ เสียบบ่ได้ครับพี่น้อง ข้างกันแท้ก็แก่นแห้งโพดขี้ดินก็ได้ <laughs> ก็เลยซ้ำได้เอาวางไว้ซื่อๆ คันหนูถือกระทือลากเกี่ยวเลย บ่ได้ เสียบเลยเสียบบ่ลงดอก ดินแน่นแห้งปวดแก่นคักปวดเลย ดีจังเลยครับพี่น้อง หนูนี่ ดีดจังได๋คือบ่อยู่บ่วง โอ้ย ลั่นอยู่ครับทางบ่อยู่ จังได๋มาจังได๋หนูก็ได้ แม่นหนูน้อยเตะบ่วงดีดเล่นซื่อๆบ่ เอ้ามาแล้วครับพี่น้องมาแล้วครับผม เห็นแล้วเห็นแล้วแต้มที่สองมาแล้วครับบัดนี้ มันตายแล้วครับเด้อ นี่เป็นหนูปูครับ นี่ครับพี่น้อง เก็บครับผม เดี๋ยว สองแต้มผ่านไป เบิ่งอีกหลังหนึ่งครับพี่น้อง หลังนึงก็ถือครับผมนี่ แล้วก็ หลังนี้เรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อ มีแค่เพิ่นมาเตะลั่นอยู่นี่ตัวครับ มาจอดอยู่นี่ โอ้สวยงามอยู่ครับพี่น้อง นี่ก็เป็นหนูปูกันครับ นี่ครับพี่น้อง แต้มที่ 3ครับผม แล้วครับ หมานครับผม เก็บครับ หมาน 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 สามแต้มมาแล้ว อ่ะ เริ่มกันต่อครับพี่น้อง ต่อไปครับผม บ่วงเฮายังเหลืออีกเยอะเลยครับ ไป เบิ่งกันต่อครับพี่น้อง หนูว่าสามแต้มสวยๆแล้วครับผม แต้มอีกบ่เฮา ไป ลุ้นกันต่อครับบัด โอ้ นี่ก็ลั่นอยู่ครับผม นี่ก็ได้ คือบ่อยู่เนาะ มาซ้ำไม้ครับนี่ ห้อยเตะบ่วงดีดเล่นเซ้ยอยู่นี่ หนูน้อยเนาะ เหยียบบ่วง ตะแล่นตะแล่นไปเลยล่ะ เดี๋ยวเบิ่ง ไป ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง ทั้งนี้บ่วงหายไปไสเนาะ โอ้ นั่น ถืกแล้วครับพี่น้อง บ่ทันตายนะครับพี่น้องเด้อ ก็จะเป็นหนูผูก็เหรอครับพี่น้อง นี่ครับผม แต้มสวยๆครับเก็บครับพี่น้องแต้มที่4ครับ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับไป มัน เตะบ่วงหลุดไปเลยครับ บ่อยู่ตึก บ่วงผมก็เฮ็ดลวดมาใหม่ๆแล้วครับพี่น้องเด้อ เพิ่งเอาลวดใหม่ใส่ครับ ยามบ่วงกันต่อครับพี่น้อง เดี๋ยวมาเติมกันอีกบ่ มาเติมกันบ่ หนาวครับเช้านี้โอ้ พี่น้องสูบน้ำเฮ็ดนาปังนะครับเด้อ ตื่มกัน บ่ เดี๋ยวนะ ฝั่งหนูก็งามอยู่ฝั่งนี้ก็ได้พี่น้องเด้อ หวยหนูง่ายเลยครับผม มันสิยังบ่เท่านั้นล่ะโต มันแม่นเพิ่นมาเอาไปกินเบิดแล้ว ขวยหนูไงครับขวยนี่ นี่จะ ก่อนทอยอหย่างนี้กำปั่นนี่ครับ ถือ แสดงว่าเพิ่นเอาไปกินแล้ว ไปมันเป็นหยัง ไปเดี๋ยวมากันต่อครับพี่น้อง ขยับไปอีกครับผม ถามฟังอีกหน่อย ซึ่งว่านี่โซนนี่ เพิ่นก็เผาครับพี่น้องเพิ่นก็เผาหญ้าเผาเฟี้ยงเนาะ บ่เนี่ยหนูได้กินควนครับ อาจจะบ่ออก เพราะว่าทางหนูก็งามๆใหม่ๆอยู่ผมเบิ่ง บ่อยู่ครับพี่น้อง เตะบ่วงพับไปเลย หลังนี่ลั่นอยู่ แต่ว่าบ่อยู่ ยามบ่วงกันต่อครับพี่น้อง ยังบ่คันได้หมานครับหมายนี่ บ่วงก็เหลือบ่หลายครับ อยู่ประมาณจะ 3-4 หลังนี่แหละครับพี่น้อง จะโตเลยหมองนี้ หมายนี่ คือเลย เบิดแล้วครับพี่น้อง หมายนี่บ่ได้ตืมเลยครับผม มา4 โตเท่านั้นแหละครับผมไป ขึ้นฟังครับเลย
เป็นยังไงแน่ครับพี่น้อง สำหรับเสาร์นี้ครับผม ถือว่าหมานเลยครับพี่น้องครับผม ได้หนูมา 3-4 แต้มนะครับเนาะสวยๆเลย มีแต่ตัวงามๆครับ พอได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำครับ พอได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำยามมื้อเช้าครับพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินเนาะครับเนาะ ถือว่าหมานอยู่ครับเช้านี้ ฝากจักหน่อยครับพี่น้องฝากจักหน่อย ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับเด้อ ผมจะได้มีกำลังใจหาคลิปใหม่พี่น้องได้ชมต่อไปนะครับเนาะ สำหรับเช้านี้ก็สิขอกราบลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ก่อน เราจังมาลุ้นมาชมนำกันใหม่คลิปต่อไปนะครับผม ไปหาอยู่หากินแนวใดครับพี่น้องสิหมานหรือบ่หมาน จะมาค่อยชมค่อยเชียร์กันนะครับพี่น้องนะ สำหรับเช้านี้ขอเก็บของกลับบ้านก่อนครับผม กราบลาพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ